สวัสดีครับ จี เอ็ม artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับของใหม่ หมัด หิมะนั่นเองหมัดคริสต์มาสเรียกว่าหมัดคริสต์มาสแล้วกันอาจจะดูไม่ค่อยหิมะเท่าไหร่นะเรียกว่าเป็นหมัดคริสต์มาสแล้วกัน ซึ่ง หมัดคริสต์มาสรอบนี้ต้องบอกว่ากลับมาในไม่ใช่กลับมาสิมาจำหน่ายในแบบพิเศษพิเศษนะครับพิเศษพิเศษเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยกาชา เวลาหมัดมามันจะชอบมาในตู้กาชาห้าเหรียญถูกไหมนะครับกาชาห้าเหรียญตอนนี้มีไหมเนี่ย เอากดผิด กาชาห้าเหรียญตอนนี้ ไม่มี ไม่มีนะกาชาห้าเหรียญไม่มี แต่ว่า รอบนี้มาพิเศษเพราะว่ากาชาห้าเหรียญจะลดเหลือแค่สามเหรียญนะจากที่น้องน้องบอกว่าหมุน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 ไปจนกว่าจะได้ห้าเหรียญนะผมได้ยากอะพี่อาร์ตผมโอ้แพงนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ย เหลือแค่สามเหรียญ นะครับสำหรับรอบนี้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสอันเดียวสำหรับคนที่อยากได้หมัดนะครับในงบที่ จำกัดหรือว่างบที่ถูกกว่านะครับ รอบอื่นๆนะแต่ความจริงจะถูกกว่ารอบอื่นไหมก็บอกอย่างนั้นตรงๆไม่ได้เพราะถ้าเกิดน้องดวงไม่ดีอ่ะมันก็ไม่มีการันตีนะครับมันก็ไม่มีการันตีถ้าน้องดวงดีๆเนี่ย รอบอื่นก็อาจจะถูกกว่าได้หรือรอบนี้ก็อาจจะถูกกว่าได้แต่โอกาสที่รอบนี้จะถูกกว่ารอบอื่นเนี่ยมันก็จะมีมากกว่าเพราะรอบนี้มันใช้เหรียญแค่สามเหรียญนะครับรอบอื่นกาชามันใช้ห้าเหรียญนะ แต่ถ้าเกิดน้องดวงซวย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 ในกิจกรรมนี้เนี่ยก็อาจจะ ก็อาจจะซวยนะครับก็อาจจะแพงกว่ารอบอื่นก็ได้อันนี้ก็ไม่มีการันตีนะเตือนไว้ก่อนนะว่าไม่มีการันตีโดยกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกจนถึงวันที่หนึ่งนะครับก็หลังคริสต์มาสไปจนถึงปีใหม่นะเรียกว่าเป็น คุ้มค่ารับปีใหม่แล้วกันนะ นอกจากตัว หมัดแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัว skin รถด้วยนะครับซึ่ง skin รถเนี่ยเวลาที่น้องหมุนได้ สองเหรียญ ใช่ไหมนะ มันจะได้ skin รถนะครับขอเปิดแป๊บหนึ่ง เอ่อ ขอเปิดแป๊บหนึ่ง ลืม หาก่อน โอเค มา จุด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  อ่ะใช่นะครับสองเหรียญหนึ่งหนึ่งอันเนี่ยก็น่าจะได้ตัวหินอีโวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าน้องหมุนได้สองเหรียญเนี่ยน้องจะได้ skin รถ ตัว ไหนวะ ชื่ออะไรวะ skin รถ ดูแปรบดูแปรบ skin รถชื่อ โบลี่ปาร์ตี้ โบลี่ปาร์ตี้ อย่าบอกนะว่าลืมแอปมาอ๋อนี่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  นี่เป็น skin รถแบบเสียงเพลงนะสีสันสดใสนะครับ บอลิวูดบอลิวูดนะอินเดียอินเดียตัวนี้ สีสันก็จะแบบสดใสแล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็น เอ่อ เสียงเพลงนะครับเป็นโน้ตเพลงออกมาจากตัวเครื่อง อันนี้คือได้สองเหรียญนะครับหมุนกาชาสองเหรียญได้แล้วก็เอาไปเลยนะครับส่วนสามเหรียญก็จะได้เป็น skin หมัดตัวนี้ ตัวนี้รถไม่มี stat นะครับบอกไว้ก่อนนะ สามเหรียญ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 จะได้เป็น อ๋อก่อนที่จะไปสามเหรียญมันจะมีท่าทางด้วยนะครับท่าทางที่จะอยู่ในกิจกรรมนี้สำหรับการสุ่มแต่ว่าท่าทางจะไม่ได้อยู่ตรงเหรียญนะท่าทางมันจะสุ่มอยู่ตรงที่ น้อง ไหนว่าหาไม่เจอ น้องสุ่มแล้วก็จะมีโอกาสได้ท่าทางไปเลยนะครับ นี่ท่านี้ท่านี้ ใส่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 ยกหัวชึบยับชึบชับ ยิบยับยิบยับนะไหนๆก็มี skin รถอินเดียขอยกหัวสักนิด อีนี่นะจ๊ะ ยิบยับยิบยับนี่ท่ายกหัว กวนตีนเดียท่านี้ <laughs> ดูหัวมันสิอ่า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 อันนี้จะอยู่ในตอนที่สุ่มนะครับตอนที่สุ่มได้เลยนะซึ่งราคาสุ่มเนี่ยก็จะห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชรเหมือนเดิมนะครับก็มีโอกาสได้ท่านี้แล้วก็มีโอกาสได้ตัว เป็นโทเค็นนะครับ ซึ่งสองครั้งสองโทเค็นจะได้ skin รถส่วนถ้าน้องได้สามโทเค็นนะครับน้องจะได้ skin หมัด คริสต์มาส ตัวนี้นี่ หมัดนี้นะจะเป็นหมัดสีแดงนะครับ เห็นไหม นี่ แล้วก็ใส่แสดงในล็อบบี้ได้นะครับ ตัวหมัดเนี่ยมันจะมีสองเอฟเฟกต์ขอไว้เปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมเสื้อตัวนี้มันดันแบบมีเอฟเฟกต์ตรงตรงชายเสื้อพอดี
Screaming and
พอมีเอฟเฟกต์ชายเสื้อแล้วมันดูแบบ ทับซ้อนกันนะนี่ตัวนี้ ตัวหมัดจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์สองอันเอฟเฟกต์อันแรกเนี่ย จะเป็นอ๋อหมัดเป็นลายกะโหลกน้องดูดีๆเป็นกะโหลก เนี่ยมันมีตาอยู่ตรงกะโหลกเห็นปะ อ๋อตอนแรกก็นึกว่าเป็นแบบกลมๆที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับเราเอากะโหลกมาใส่มือ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ออกมาจากตาแล้วก็ด้านหลังกะโหลกนะครับเป็นคล้ายๆไฟ สีขาวแดงนะ ไฟที่ข้างในเป็นสีขาวแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ไฟจะกลายเป็นสีแดงๆหน่อย ส่วนอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับน้องจะเห็นว่ามันจะมีลายหิมะอยู่ด้วยเป็นเอฟเฟกต์หิมะอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็จะชัดขึ้นตอนที่ต่อยนะครับต่อยสิ โพะโพะเห็นไหม ต่อยทีสิ โพะโพะ ถือในล็อบบี้จะเป็นแบบนี้
I always
ถ้ามันชุดนี้มันก็สีแดงๆ
Bounce to my beat.
เออเอออันนี้ นี่อันนี้จะชัดหน่อย เห็นไหม
Bounce to my beat.
เห็นไหมจะ เป็น
Bounce to my beat.
กะโหลกนะเอากะโหลกมาใส่มือแล้วก็ต่อยซะ
Bounce to my beat.
พร้อมเอฟเฟกต์
Bounce to my beat.
ตัวนี้สามเหรียญเท่านั้นนะครับสามเหรียญเท่านั้นจากที่ปกติเราใช้ห้าเหรียญนะรอบนี้เราเหลือแค่สามเหรียญถ้าอยากได้ก็จัดกันไปนะครับ อ๋อส่วนหมัดอื่นๆนะครับที่มีถามกันเข้ามาเยอะแยะนะครับความจริงก็ตอบไปประมาณสามรอบทำคลิปบอกไปสามรอบแล้วว่าหมัดไหนที่จะเป็นของแรบ้างครับซึ่งหมัดนี้อนาคตก็น่าจะมีการนำกลับมาขายแต่ว่าตอนที่กลับมานี่ก็ต้องบอกว่าก็ไม่รู้นะว่ามันจะกลับมาสามเหรียญหรือว่ามันจะกลับมาห้าเหรียญหรือมันหรือมันจะเปลี่ยนรูปแบบการขายไปเป็นอย่างอื่นนะครับหมัดทุกหมัดของทุกอย่างเวลากลับมาเนี่ยมันอาจจะกลับมาขายเหมือนเดิมอาจจะเปลี่ยนวิธีการขายก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็ซื้อตอนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราพอใจกับการซื้อราคาเท่านี้นะครับซึ่งหมัดตัวนี้ก็จะกลับมาแน่ในอนาคตนะครับตัวอื่นก็เช่นเดียวกันครับตัวนี้ก็กลับมานะครับในอนาคต ตัวนี้ไม่กลับนะครับ หมัดที่เป็นหมัดแรตอนนี้มีอันเดียวเท่านั้นก็คือหมัดตัวนี้นะครับหมัดจริงจังของการ collab ระหว่าง Free Fire กับ One Punch Man นะครับส่วนหมัดอื่นนะครับเนี่ยพวกนี้นะยังมีโอกาสกลับมาได้อยู่ นะครับ พวกนี้กลับมาได้หมดเลยนะครับ ส่วนหมัดนี้มีกันอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้หมัดในเกมของเราก็มีทั้งหมดเก้าอันด้วยกันนะครับใครที่เป็นแฟนคลับใหม่ก็อย่าลืมสะสมให้ครบนะครับส่วนใครขาดอันนี้ไปก็ช่วยไม่ได้แล้วเพราะจะไม่มีอีกแล้วนะครับ ไปดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใบ้ให้ว่าคลิปหน้าเนี่ยเป็นคลิป ของฟรีอ่ะคลิปของฟรีนะครับมีแจกของฟรีอย่างที่เราบอกไปว่ากิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยจะหมดวันที่ยี่สิบหกใช่ไหมหลังจากยี่สิบหกนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่มาแจกของฟรีแล้วก็หลังจากกิจกรรมใหม่หมดก็มีกิจกรรมหลังปีใหม่แจกของฟรีอีกหนึ่งรอบก็รอติดตามชมคลิปหน้านะครับน่าจะชอบกันแน่นอนเพราะว่าเป็นของฟรีวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมมาเจอกันใหม่จ้า